มีหลายคนนะครับที่สงสัยว่าเอ๊ะเวลาคนขึ้น StreamYard เนี่ยเขาทำกันยังไงนะฮะที่สามารถโชว์รูปให้เต็มจอได้นะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะพาทุกคนเข้าไปดูเทคนิคนี้ฮะที่สามารถเปิดรูปภาพให้เต็มจอนะฮะบางคนขึ้นไปแล้วปิดหน้าอะไรเงี้ยปิดจ้องปิดกล้องนะฮะเพื่อให้แค่เห็นรูปเล็กๆวงกลมนะฮะแต่ผมจะพาทุกคนไปดูนะให้เห็นภาพ เต็มๆเลยนะฮะเราไปดูกันเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูนะฮะใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนช่อง Jesse and James นะครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ข้างล่างนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะฮะและถ้าใครอยากเป็นสมาชิกนะฮะกดได้ตามสบายเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเทคนิคนะฮะที่เราสามารถเปลี่ยนรูปได้นะฮะใน streamyard นะฮะโอเคนะครับพร้อมแล้วเราเปิดภาพเลยนะครับ เข้าไปหน้าที่ streamyard นะฮะโอเคเราก็ sign in นะฮะผมก็จะมี เหมือนเราล็อกอินทุกครั้งนะฮะเราคลิกเข้าไปแล้วนะฮะเราคลิกของเราไปแล้วนะผมมีช่องที่ test ไว้แล้วนะฮะพอเราเข้าไปนะฮะ enter นะฮะ อันนี้คือขั้นตอนที่แบบว่าทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่า StreamYard ตั้งชื่อยังไงอะไรฮะอันนี้คือแบบเราคุณตั้งเสร็จนะฮะ เวลาคุณเข้ามานะฮะก็จะอยู่หน้านี้นะฮะก็เข้าไปตรงที่นะฮะcamera and setting นะฮะ เข้ามาตรงคำว่า green screen นะฮะคำว่า green screen นะฮะ พอ green screen นะฮะก็จะเห็นหน้านี้ฮะจริงๆจะไม่มีรูปพวกนี้นะฮะรูปพวกนี้จะไม่มีนะมีแค่ไม่กี่รูปนะฮะ เนี่ยนะครับสมมติอยากจะเปลี่ยนภาพหรืออะไรเงี้ยก็ไปกดตรงปุ่มบวกนะฮะ ปุ่มบวกแล้วก็ เลือกภาพได้เลยนะครับ สมมติผมจะเลือกรูปภาพอะไรก็ได้หนึ่งผมจะเลือก รูปนี้นะฮะแล้วก็กด Open เข้าไปนะฮะ นี่นะครับแล้วก็เขาจะให้เราคลิกไซส์นะเราจะไม่เราจะทำให้มันเล็กลงหรือใหญ่แล้วแต่ทุกคนนะแต่ผมก็ชอบแค่ไซส์นี้ธรรมดานะฮะเราก็กด save เข้าไปนะฮะ นะครับพอภาพจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เราเห็นคำว่า fade ใช่ไหมฮะ fade นะฮะถ้าเราไม่กดขวาเต็มจอนะฮะมันก็จะแบบว่าภาพมัวๆอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ต้องกด fade อย่างเงี้ยนะฮะกด fade ลงไปนะฮะให้มันเต็มถึง 100% นะฮะพอขึ้นไปดูทุกคนนะเห็นไหม 100% ปุ๊บก็จะเป็นรูปภาพนะพอเสร็จปุ๊บเรากดตรง X เลยฮะกด X ปุ๊บเห็นไหมฮะรูปก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะข้างล่างเสร็จปุ๊บเราก็กด Enter เลยครับผมเห็นไหมฮะแล้วเราพอเราเสร็จปุ๊บเราก็กดขึ้น stream เห็นไหมฮะรูปก็จะเป็นรูปเต็มเลยฮะ ง่ายๆมากเลยนะฮะง่ายๆมากถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาเปลี่ยนรูปนะฮะก็กดตรงนี้เหมือนเดิมฮะกดตัวฟันเฟืองเขาเรียกว่าฟันเฟืองใช่ไหมฮะหรือว่า Camera and Mic นะฮะเข้ามาที่เดิมนะฮะเข้ามาตรง Green Screen เห็นไหมฮะ ปุ๊บเราก็สามารถเปลี่ยนรูปอื่นก็ได้ครับจะเอารูปไหนขึ้นนะเพื่อนๆอยากจะเอารูป ผมอยากเอารูปเทียนนะฮะพอเสร็จปุ๊บรูปก็เปลี่ยนเลยอัตโนมัติเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็แค่นี้ฮะแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยครับเวลาขึ้นช่องเพื่อนเราก็เอ๊ะทำไมเขาขึ้นช่องไงง่ายมากเลยครับเทคนิคนี้นะฮะง่ายๆนิดเดียวนะฮะ วันหลังนะฮะผมจะมาสอนวิธีนะฮะว่าถ้าเราไม่เอารูปเราจะเอา green screen ข้างหลังเนี่ยทำยังไงฮะเทคนิคง่ายๆนะฮะเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนิดนึงนะฮะถ้าอยากรู้นะว่าทำยังไงนะฮะกดปุ่มติดตามข้างล่างนะฮะแล้วก็กระดิ่งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดเทคนิคใหม่นะฮะที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะฮะให้เพื่อนๆคนอื่นรู้ด้วยกันนะครับ ครับผมฝากแค่นี้นะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับติดตามเจอคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ